สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาป่ากระเทียมนะคะ วันนี้เราจะมาส่องกระเทียมกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กระเทียมหรือว่าเห็ดมาค่ะ มาลุ้นมาหมานกันนะ วันนี้นามากับพี่สาวนะคะ โน่นค่ะ ก้มๆเงยๆอยู่ฝั่งโน้นด้วยค่ะ ไปค่ะ เข้ามานาเห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมมันขึ้นแล้วนะคะ กระเทียมป่าเพื่อนๆค่ะ นี่ เห็นปะคะ อย่างงามค่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวนะ นาตัดออก นี่ นี่ เห็นปะคะ ว้าว นี่ อุ้ย ไปค่ะ พี่สาวนะก้มเงยแล้ว มาเด้อ มาเด้อค่ะเพื่อนๆ ยื่นไม้ยื่นมือมาค่ะ กระเทียมป่ากำลังงามๆ ขาขาวๆอวบๆอ่อนๆเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ยังม่วนค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ อุ้ย สลุสลอนเลยค่ะ มาค่ะ ยื่นไม้ยื่นมือมาเด้อค่ะ ใครอยากกินกระเทียมป่า กระเทียมป่าเป็นพืชล้มลุกนะคะ ขยายพันธุ์โดยหัวแล้วก็ดอกแล้วก็เม็ดเมล็ดพันธุ์ของเขานะคะ จิ้มไปเถอะค่ะ ไม่มีการล่อนสลายค่ะ มันจะขึ้นมาใหม่ทุกๆปี เพราะว่าต้นหนึ่งจะมีดอกประมาณ 100 ดอกนั่นค่ะ <laughs> 100 ดอก 100 เม็ดนะคะ ประมาณนะคะ ดูเพื่อนๆคิดดูอะ ดูนี่ค่ะ มันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ มันไม่มีการสูญพันธุ์ค่ะ มีแต่จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะจิ้มเอานะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ ส่องเอากอไหนที่มันขาวๆงามๆค่ะ เดี๋ยวนาเรียกพี่สาวให้มาจิ้มก่อน จะขุยให้แก ให้แกจิ้มค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ขาวๆอุลุอุลุเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอากอนี้เนาะค่ะ นี่ อย่างงาม นี่ จิ้มเอาแบบนี้นะคะ นี่ นี่ อย่างงามค่ะเพื่อนๆ จิ้มไว้ นี่ นี่ มันไม่มีการสูญพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็ออกดอกง่าย นี่ค่ะ แต่จิ้มให้เพื่อนๆดู นี่ นี่ สวยค่ะ มาเด้อ มาเด้อค่ะ นี่ค่ะ นู่นนะคะ ทางนี้ผืนมันทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ยาวไปถึงนู่นค่ะ เนี่ยงามค่ะ มาค่ะ ยื่นไม้ยื่นมือมา เดี๋ยวนาจะจิ้มให้เพื่อนๆดูสักสามสี่กอนะคะ นี่ นี่เก็บเห็ดนะแล้วค่ะ นี่ ถือมาแล้ว ล้างก็ง่ายนะคะ แค่จุ่มๆน้ำก็ออกแล้วค่ะ นู่นค่ะ เขียวหรูรดไป เพิ่งจะโผล่ดินค่ะ นู่น งามค่ะ ยาก นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนาเอากอนี้อีกกอหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันค่ะ กำลังเป็นจีเป็นจีเลยค่ะ อย่างนี้แหละกำลังอร่อยแซ่บแซ่บเลยค่ะ กินกับส้มตำเด้จ้ะ เพื่อนๆคะ อย่างแซ่บ เอาไปทำส้มก็ได้ค่ะ อร่อย อย่างแซ่บ ดูค่ะเพื่อนๆเห็นยังเห็ดหูหนู เดี๋ยวนาจะเก็บสักหน่อยนะคะ เห็ดหูหนู เดี๋ยวเราไปเดินดูที่ว่านาจงไว้ตั้งแต่เมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ มันจะโตไหม ถ้ามันไม่โตเราก็ไม่เก็บ ถ้ามันโตเราก็จะเก็บนะคะ ไปค่ะ โอ้ย กำลังเป็นจีเป็นจีเป็นจีเลยพี่เอ้ย เหมาะจังเลย อย่างงามเลย เหมาะค่ะ นู่นค่ะ เพื่อนๆ เขียวหลูอมลอมเลย กำลังแทงมา นี่ค่ะเพื่อนๆ นาวกอนี้นะก็จะพอแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ขี้เกียจล้าง มันอยู่ใกล้บ้าน เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เนี่ยเราจิ้มเอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาที่เก่านี่อีกค่ะ พอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้วันนี้พามาเก็บกระเทียมนะคะ กำลังโอ้อมอวบเลยค่ะ นู่น นี่ค่ะ สรุปผลงาน ตะกร้าหนึ่งนะคะ พอแล้ว เดี๋ยวไปล้างอีกแล้วก็ใส่เอาหัวที่มันติดรากไปด้วยก็ได้เยอะแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มตะกร้าเลย หิว คลิปในวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปในวันนี้สวัสดีจ้า